พี่ปอพี่
ใครเดินกับพี่แล้วบอกเดินกับพี่แล้วไม่เข้าคุกหมด
ครับ คือวันนี้นี่นะครับเป็นการ นัด ไต่สวนพยานของฝ่ายโจทก์ ซึ่งยังเป็นพยานปากแรกอยู่ เพราะว่าพยานปากนี้นะครับได้ให้การ นะครับไปแล้วหนึ่งครั้งแต่ว่ายังไม่เสร็จ แล้วก็เข้าสู่ช่วงนั้นก็เปิดสมัยประชุมสภา ก็วันนี้ก็จะไต่สวนพยาน ท่านนี้ให้ไปจนแล้วเสร็จ ผมฟังนะครับท่านผู้พิพากษาซึ่งมาทำ หน้าที่ใหม่ ท่านก็บอกว่าคดีโดยสภาพต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า10 ปี ยกเว้นว่าถ้าไต่สวนทุกวันเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ2 ปี ความจริงคดีนี้เนี่ยนะครับ ที่คุณหมอเหวงคุณคารมพลทกลางและหลายๆคนเนี่ย ได้พยายามอธิบายว่า คดีนี้เนี่ยฟ้องมาโดยไม่ชอบมาตั้งแต่ต้น เพราะในชั้นพนักงานสอบสวนนั้น ผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาทั้งหมดไม่มีโอกาส ได้ต่อสู้คดี